สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ ของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงานสิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานในพื้นดวงชะตาของคุณก่อนสิบใบนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสนะอ่าขอดูพลังงานของไพ่พื้นดวงชะตาของคุณนะครับ มีไพ่พลังงานของ The Tower การจับได้ การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกในหัวใจของคุณไม่ได้ เป็นพลังงานของคนที่เกิดวันอังคารก็ได้นะครับ มีไพ่ของการติดต่อการสื่อสาร การความทุ่มเทก็ได้นะ กับหน้าที่การงานในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ การเติบโตของคุณก็ได้นะ หรือมีพลังงานการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของการปิดกั้นการลังเล การตัดสินใจ มีคนที่ลังเลในการตัดสินใจ หรือมีคนที่รักพี่เสียดายน้องก็ได้นะครับ มีพลังงานความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา ความพยายามที่จะประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ ของคุณก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่คามาการหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ การหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่ง เพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของตัวเราเองก็ได้ เป็นไพ่แห่งผลแห่งการกระทำพฤติกรรมแล้วและการกระทำ ไม่มีใครแก้กรรมให้กับเราได้นะครับ มีพลังงานการที่เราต้องแก้ที่ตัวของเราเอง มีการที่เราอาจจะมีการหลุดออกมากับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวเองนะครับ มีไพ่พลังงานของคนที่ห่างไกล คนที่ต่างกันโดยระยะทางก็ได้นะ มีไพ่ของ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเป็นพลังงานแห่งการที่เราเหมือนมีความมีเสน่ห์มากขึ้น หรือมีคนคนหนึ่งกับอดีตที่ผ่านมา ดึงความรักความสัมพันธ์เป็นมือที่สามก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ King of Swords ราชาแห่งสายลมความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว การที่เหมือนเรามีพลังงานของ King ถือดาบเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีคนที่เป็นความเป็นผู้นำครอบครัวก็ได้นะ มีพลังงานการฝ่าฟันกับอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะครับ The The Emperor ชาวเมษธาตุไฟในความคิดอาจที่มีพลังงานของการที่เราดูแลใครแล้วห่วงใยใครแล้ว เราเหมือนพ่อดูแลลูกเหมือนคนที่ห่วงใยกับคนคนหนึ่งทุกๆอย่าง เราทุ่มเทให้กับเขาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความที่เรา ไปแตกหักกันออกมาก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของการเริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มต้นสิ่งใหม่การที่เริ่มต้นอีกครั้งการโบยบินของคุณความเป็นอิสระในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่ของ The World เป็นพลังงานของไพ่เมเจอร์ใบสุดท้ายเป็นประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับอดีตที่ผ่านมาประสบการณ์จะทำให้เราเติบโตขึ้นจะทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าหรือจะมีพลังงานการที่มีคนที่วนกลับคนที่หวนคืนในความรู้สึกของคุณก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของการที่ มีไพ่ของการกลับมาดำเนินการตามกระแสในความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่ยังตัด กับความรู้สึกของคุณไม่ขาดก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของการที่เรามีความอ่อนโยนและเป็นหนทางแห่งสันติภาพความสุขความอบอุ่นการปลอบประโลมในหัวใจในความรู้สึกของเราหรือการเป็นอิสระการโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าในช่วงนี้ก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ไลโดเนี่ยเป็นพลังงานแห่งการเดินทางการเดินทางต่างสถานที่หรือการย้ายถิ่นฐานในช่วงนี้ของคุณหรือการเปิดโลกกว้างเปิดทัศนคติใหม่หรือการที่สิ่งที่จะต้องตัดสินใจเร็วๆนี้ในช่วงนี้ของคุณก็ได้มีเกณฑ์ที่จะได้ตัดสินใจใน สิ่งที่คุณจะเลือกโอกาสสิ่งที่คุณจะตัดสินใจไปในทิศทางที่ชัดเจนกับตัวของคุณเองนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่เซลติคอสในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้มีพลังงานของความคิดถึงอยู่นะอาจที่จะเป็นพลังงานของไพ่คามาเนี่ยเป็นพลังงานการที่เรายังตัดกันไม่ขาดยังรู้สึกที่ยังมีความผูกพันหรือการที่ยังมีพลังงานความคุ้นเคยเป็นคู่คนที่คุ้นเคยกันอยู่ก็ได้มีพลังงานของการวนกลับการหวนคืนการชั่งใจในความรู้สึกต่างๆนะครับมีพลังงานของการติดต่อการพูดการคุยที่จะติดต่อกลับเข้ามาหรือการที่เราเคยปิดกั้นเคยบล็อกเคยมีกำแพงการติดต่อการสื่อสารกันไปมีคนคนหนึ่งที่ไม่รู้ที่จะติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณยังไงก็ได้นะหรือมีพลังงานของคนที่ตัดสินใจผิดพลาดไปที่เขาไปเลือกอีกคนหนึ่งในวันนี้มีคนที่รู้สึกเสียใจเสียดายวันเวลาดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขาวันเวลาที่ที่ดีที่คุณเคยทำเพื่อเขาก็ได้ในความอบอุ่นในความรู้สึกที่คุณเคยอบอุ่นในหัวใจที่มอบให้กับเขานะครับมีไพ่พลังงานของคนที่เคยวนไปกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้นะการวนไป มามาไม่รู้ต่อกี่ครั้งนะเป็นพลังงานการที่เหมือนเราอาจจะเริ่มต้นให้กับตัวของเราเองใหม่ก็ได้นะครับขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีพลังงานแห่งการที่มีพลังงานของความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณนะครับขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ ความรักของคุณ นะมีไพ่พลังงานของไพ่หนึ่งดาบความจริง ความชัดเจน ความลับไม่มีในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า หรือคุณอาจที่จะไปรับรู้ความจริงมาแล้ว หรือคนคนนี้อาจที่จะมีพลังงานการที่มีความเจ้าชู้ หรือเขามีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้นะ เป็นพลังงานของความจริง ความชัดเจนที่คุณจะยอมรับกับความเป็นจริง แล้วอยู่กับความเป็นจริงนะครับ มีคนที่พูดโกหก มีคนที่พูดไม่จริง มีพลังงานของความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ หรือคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้า หรือการที่มีเขาอาจที่จะดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส มีพลังงานของความเอาใจใส่การดูแลความห่วงใยของคุณโอกาสแห่งการเริ่มต้น มีพลังงานแห่งการที่มีพลังงานของไพ่ The Emperor กับ The Empress เนี่ยกับอดีตที่ผ่านมา คุณอาจที่จะเคยเป็นคู่กัน เคยเอาใจใส่กัน เคยอุปถัมภ์คอยค้ำจุนคอยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แต่มีความที่มีความลับรักที่เหมือนความรักที่มาแทรกในความรู้สึกการจับได้การโป๊ะแตกในความรู้สึกนะครับ Knight of Wands King of Pentacles Queen ถ้วยนะ มีไพ่พลังงานของไพ่การ move on กับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเดินหน้าสู่สิ่งใหม่ๆของคุณแล้วก็ได้นะ มีพลังงานของความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาเหมือนคุณพยายามอยู่ทุ่มเทให้กับเขาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาหรือการที่คุณรอคนคนหนึ่งกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกของคุณก็ได้นะ มีคนที่อยากที่จะให้กลับเข้ามาเคลียร์กันในวันที่เราอาจที่จะ move on ออกมาไม่ได้รับการแก้ไขการเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้นะ มีพลังงานของการวันเวลาสิ่งต่างๆ การผ่านเรื่องราวหลายๆเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับ มีภาพพลังงานของการที่เรากลับมาดูแลตัวของตัวเอง เรากลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเอง ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ ถ้วยใบนี้คุณอยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้คนที่เห็นค่า หรือคุณไปขอพรมาก็ได้นะ อาจจะเป็นพลังงานของคำอธิษฐาน แรงอธิษฐาน โอกาสแห่งการเริ่มต้น โอกาสแห่งการพบเจอคนที่เป็น The Emperor The Empress คู่คนที่เกื้อกูล คู่คนที่เกื้อหนุนในอนาคตข้างหน้า ที่จะเข้ามาเรียนรู้กับคุณก็ได้นะ เป็นพลังงานของการที่เหมือนมีพลังงานความเหน็บหนาวความอ้างว้างกับอดีตที่ผ่านมา หรือมีพลังงานของอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีคนที่ทิ้งภาระ หนี้สินไว้ให้กับเราก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ห้าเหรียญเนี่ย มีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากัน คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของการที่เราอยากที่จะได้คนที่เป็นพลังงานของความเติมเต็มความห่วงใยเป็นคู่คนที่เกื้อกูล เกื้อหนุน โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็มีนะ ชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นพลังงานการที่เรา move on เราเสียใจกับสิ่งที่ผิดหวังในความรู้สึก ที่ผ่านมานะอ่าเป็นพลังงานของการที่เราเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆให้กับตัวของเราเองนะครับอ่าขอดูพลังงานของไพ่ ในปัจจุบันของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ขอดูพลังงานของไพ่พืไพ่ในตัวตนของเขาก่อนนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ตัวตนของเขานะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่สามเหรียญนะเป็นพลังงานของความที่เหมือนเขาอาจที่จะคิดถึงสิ่งดีๆคิดถึงวันเวลาที่เราเคยวางแบบแผนวางอนาคตด้วยกันก็ได้นะ เป็นคู่คนที่เหมือนเราอาจที่จะเหมือนเขาอาจที่จะอยากที่จะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของไพ่เดอะฟูลเป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นหรือการที่เขาวนกลับเป็นพลังงานของไพ่หมายเลขศูนย์เนี่ยเป็นการวนกลับการหวนคืนของเขาคนคนหนึ่งก็ได้ที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นวนกลับวันเวลาสิ่งต่างๆสิ่งดีๆการกลับเข้ามาพูดเคลียร์ใจ กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่เด็กถือเหรียญเป็นพลังงานของไพ่เด็กถือไม้เท้าคิงถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยโอกาสทางเลือก Queen of Swords นะครับเป็นพลังงานของการที่มีไพ่สามถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของ Third Party ยังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าอยู่ก็ได้มีคนที่อาจที่จะต้องตัดสินใจที่จะเลือกสิ่งต่างๆด้วยตัวของตัวของคุณเองก็ได้นะมีพลังงานของ Queen of Swords เนี่ยโอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับมีไพ่พลังงานของการที่ในความคิดของเขาตอนนี้ที่มีพลังงานการที่เขาอยากที่จะกลับเข้ามาถือความรู้สึกขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณตอนนี้เขาอาจจะมีพลังงานความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจที่เขาเป็นฝ่ายที่เลือกผิดไปก็ได้นะ ไม่มีใครที่ดูแลเขาไม่มีใครที่ห่วงใยเขาได้ดีเท่าคุณแล้วก็ได้ในสิ่งที่เขาคิดอยู่ตอนนี้อาจที่จะมีพลังงานการเวลาวันเวลาทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนนะครับคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเราเป็นพลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้นะมีพลังงานของการที่วนกลับการหวนคืนเพื่อที่จะมาเป็นคู่ กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะเป็นไพ่แห่งการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งโอกาสทางเลือกหรือเขาอาจที่จะแอบสืบแอบส่องมาคุณมีโอกาสทางเลือกใหม่ๆในตัวของคุณอยู่ก็ได้หรือการที่คุณมีพลังงานการโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าคุณเข้มแข็งขึ้นคุณแข็งแกร่งขึ้นในความรู้สึกในต่างๆของคุณก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของไพ่คิงถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะมีพลังงานการที่เราอาจที่จะเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งขึ้นดูแลตัวเองขึ้นเอาใจใส่ตัวเองขึ้นนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาก่อนนะครับอขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ ของคุณและเขา มีไพ่พลังงานของไพ่ The Empress นะอ่าที่จะมีพลังงานของการที่เขายังลืมคุณไม่ได้กับการดูแลของคุณกับความห่วงใยของคุณนะครับคุณคือคนที่เป็นตัวจริงนะสำหรับเขากับสิ่งที่เขาอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่ลังเลอยู่ในตอนเนี้ยสิ่งต่างๆที่เขาจะเป็นคนที่เลือกเนี่ยเขาจะเป็นพลังงานของการที่กลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณนะครับมีไพ่พลังงานความทุ่มเทความพยายามการปกป้องการดูแลการห่วงใยมีไพ่พลังงานของไพ่ Six of Cups เป็นไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆที่ยังตัดกับความรู้สึกกันไม่ขาดเป็นพลังงานของการที่เรายังมีความผูกพัน กันอยู่นะมีไพ่ของการติดต่อตอนนี้เขาอาจจะมีพลังงานของของความเจ็บความผิดหวังหรือเขาไปโดนใครทำร้ายในความรู้สึกของเขามาก็ได้เป็นพลังงานของการที่เหมือนเขาเป็นพลังงานของคนที่ไปพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่คนคนหนึ่งไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่เขาทำมีไพ่พลังงานของไพ่คามาเนี่ยกรรมและการกระทำต่างๆของเขาที่เคยทำไว้กับคุณมันอาจที่จะย้อนกลับไปในความรู้สึกของเขาแล้วก็ได้ในวันนี้เขาอาจที่เป็นพลังงานของคนที่ผิดหวังความเศร้าความเสียใจคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยห่วงใยคิดถึงสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทคิดถึงวันเวลาที่เราเคยพูดคุยเคยปกป้อง กันและกันก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมมีไพ่พลังงานของความสดใส ความร่าเริงแสงดาวแห่งศรัทธาการที่เขามองกลับมาคราวนี้ของคุณนะที่จะมีพลังงานความมีเสน่ห์มากขึ้นโดดเด่นมากขึ้นหรือการที่คุณมีหน้าที่การงานที่เติบโตทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มของคุณก็ได้นะเป็นพลังงานความพยายามความทุ่มเทความรับผิดชอบในช่วงนี้ของคุณก็ได้มีพลังงานการแบกภาระในช่วงนี้ก็ได้หรือมีพลังงานการที่คนเก่าๆคนเดิมๆรู้ซึ้งถึงความ ผิดหวังอยากกลับเข้ามาเพื่อขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณเขาอาจที่เป็นฝ่ายคิดมากคิดสับสนคิดวกวนในความรู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาทำพลาดไปทำผิดไปคุณจะให้โอกาสกับเขาหรือเปล่าก็ได้นะมีไพ่พลังงานของไพ่การวนกลับการหวนคืนในความรู้สึกของคุณนะมีไพ่พลังงานของไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานของไพ่คำอธิษฐานขอพรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะนำทางคนที่มีศีลที่เสมอกันคนที่เป็นคู่กัลยาณมิตรคู่คนที่เกื้อหนุนและเกื้อกูลกันได้ก็ได้นะมีไพ่แห่งกาลเวลาจะเป็นเครื่องวนกลับเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้มาปรับความเข้าใจในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเป็นไพ่ของของการที่เหมือนเราได้เข้ามา ปรับความเข้าใจเคลียร์ใจของคุณและเขานะมีไพ่แห่งการที่เขากลับเข้ามาพูดคุยติดต่อ ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกอยากวนกลับเข้ามาอยู่ในวันเวลาที่เป็นของคุณและเขานะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาวันเวลาสิ่งต่างๆจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับของชาวธาตุไฟนะขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณหน่อยนะครับ ขอไพ่พลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ ไนท์ถือเหรียญนะอ่า มีพลังงานของคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้อาจที่มีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับธาตุดินกันพฤษภกรธาตุ ชาวเมถุนลัคนาเมถุน เมษนะครับมีพลังงานของเก้าเหรียญนะการเห็นคุณเห็นค่าความเป็นอิสระความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณการโฟกัสถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าความเป็นอิสระในตัวของตัวเองนะครับเป็นพลังงานความเติมเต็มความที่มีความอบอุ่นในครอบครัวของคุณก็ได้มีพลังงานของไพ่คิงถือเหรียญนะมีพลังงานของการที่เราอาจที่จะกลับมานิ่งดูดูสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่จะวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณจะคิดและชั่งใจในความรู้สึกหรือการที่มีคนคนหนึ่งกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณก็ได้นะมีพลังงานของความเสียดายเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมามีไพ่ของห้าดาบการเลิกลาการหย่าร้างหรือการที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึกหรือการกลับเข้ามาคราวนี้อาจที่จะมีพลังงานการที่เราลดพลังงานของการที่มีอีโก้ซึ่งกันและกันหรือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมการที่เข้ามาพูดคุยและปรับความเข้าใจกันก็ได้นะมีไพ่พลังงานของสิบเหรียญนะครับมีพลังงานของไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดี The World เป็นพลังงานของไพ่เมเจอร์เบอร์สุดท้ายชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีพลังงานของ Strength ความเข้มแข็งการดูแลของคุณการปกป้องของคุณความห่วงใยของคุณคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้วคุณทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่เป็นพลังงานของสายใยแห่งความผูกพันสายใยแห่งความรักมีพลังงานของ Queen of Wands ราชินีแห่งสาย ราชินีแห่งไฟนะเป็นพลังงานแห่งความมุ่งมั่นเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนมีพลังงานความมีเซนส์แรงในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณจะสามารถสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานแห่งการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นเป็นครอบเป็นครัวสิบเหรียญครอบครัวที่อบอุ่นนะครับเป็นพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตวางแบบแผนไปด้วยกันกับคุณนะมีไพ่พลังงานของการที่มีคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะเป็นพลังงานของประสบการณ์แห่งการเรียนรู้การวนกลับ การหวนคืนเป็นพลังงานคนที่เกิดวันเสาร์ก็ได้นะครับ มีไพ่ของคนคนที่เราอาจจะดูแลตัวของตัวเอง มีไพ่พลังงานของการโฟกัสถึงเรื่องงานทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าความรับผิดชอบช่วงนี้อาจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ การมองถึงอนาคตข้างหน้าของคุณอยู่ก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานการที่เราอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะ มีไพ่ของการที่เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งของคุณอยู่นะครับ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะอาหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์หมอโต๊ดก็ทิ้งไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ